สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนแก่นนครอินทผลัมนะครับ บ้านไซมูล ตำบลไซมูลอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น นะครับ มาติดตามเรียกได้ว่ามาอัปเดตก็ว่าได้พี่น้องครับพอบ่ได้มาสวนนี่ก็บ่แม่น 2-3 ปีแล้วบ่ นะครับต้นบางต้นนี่ ถึงกับต้องใส่รถกระเช้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีหลาย step นะครับ ในส่วนของการปลูกของสวนเฮา นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาสอบถาม กับคุณพ่อเพิ่นนะครับ คุณพ่อนาราผู้เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ มันเป็นจังไดเพื่อสิมีแนวทางนะครับ เพื่อพี่น้อง บางคนก็สิสนใจ นะครับ คิดอยากปลูกอินทผลัมนะครับ ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตพุ่นแล้วเนาะนี่แม่ เดี๋ยวสิพาไปบอกกับคุณพ่อเพิ่นครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมนรางามสะอาดนะครับสวนแก่นนครอินทผลัมบ้านไซมูลตำบลไซมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ <coughs> ได้ปลูกอินทผลัมเป็นเจ้าแรกของจังหวัดขอนแก่นโดยการปลูกโดยเนื้อเยื่อตั้งแต่ปี 2556 นะครับ ปัจจุบันกา มีจำนวนต้นอยู่ประมาณ300กว่าต้นมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับหลักๆของเขาก็คือมีบาฮีเหลืองบาฮีแดงนะครับเรมอเมดาฮานนะครับโคเนซี่นะครับซึ่งสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ก็เป็นที่ต้อง ตาต้องใจของพี่น้องผู้ชื่นชอบในอินทผลัมซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ของพระเจ้าเพราะอย่างครับเพราะอินทผลัมเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่บรรจุในคัมภีร์อ่านกุรอานของศาสนาอิสลามเพิ่นนะครับถือว่าเป็นผลไม้ที่ทาง พระเจ้าหรือศาสนาอิสลามเขาให้ความยอมรับว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงเพราะฉะนั้นเมื่อมาปลูกบ้านเฮานะครับจังเหตุให้เกิดการเจริญเติบโตให้คุณภาพดีกว่าทางตะวันออกกลางซึ่งอาหรับนะครับเขายกย่องให้ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของทวีปเอเชียที่สามารถปลูกอินทผลัมผลสดนะครับได้ดีที่สุดในโลกนะครับได้ทั้งคุณภาพได้ทั้ง ทุกทั้งบว่าเรื่องของขนาดปริมาณแล้วก็ รสชาติต่างๆนะครับอินทผลัมนะครับเป็นพืชที่หลายคนต้องการแสวงหาที่อยากปลูกซึ่งกระบวนเหนือมาก็แรงที่เฮาสิสามารถนำมาปลูกได้แล้วก็เฮ็ดให้เป็นการประกอบอาชีพได้แต่สำคัญคือเฮาต้องเรียนรู้ศึกษาให้เข้าใจว่าอินทผลัม มีสายพันธุ์ใดที่เหมาะสมต่อสภาพอากาศบ้านเฮาบ่แม่นว่าสิไปเอาอินทผลัม สายพันธุ์ที่มันอยู่ทางตะวันออกกลางมาปลูกซึ่งอันนั้นเป็นสายพันธุ์กินแห้ง มาปลูกบ้านเฮาซึ่ง ระยะเวลาการสุกก็อยู่ประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาเป็นช่วงเดียวกันนะครับกับฤดูฝนมันเทศให้ เขาแตกเขาเน่าเขาร่วงถิ่มบ่คือสายพันธุ์กินสดซึ่งสามารถที่ปลูกในประเทศไทยเฮาได้เป็นอย่างดีนะครับก็มีหลายสายพันธุ์นะครับที่พี่น้องต้องการนะครับหลักๆก็คือบาฮีเหลืองบาฮีแดงนะครับอเมดาฮานเบรมโพเนซี่นะครับนาวาเดอร์พวกนี้นะครับสามารถที่ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่นะครับ ยกเว้นภาคใต้นะครับเพราะภาคใต้ บ่สามารถที่เฮ็ดให้อินทผลัมแท่งจันได้เนื่องด้วยว่าอินทผลัมเขาต้องการอุณหภูมิที่ 18-22 องศาเพื่อจะไปกระตุ้นตาดอกให้ก็เกิดการแท่งจันนะครับเพราะฉะนั้นภาคอีสานกับภาคเหนือบ้านเฮาได้เปรียบเพราะหยังเพราะได้รับอิทธิพลความเย็นมาจากภาค จากประเทศจีนผ่านประเทศลาวมาได้ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแถบจังหวัดที่ติดกับลุ่มแม่น้ำโขงหรืออีสานใต้นะครับซึ่งได้เปรียบในเรื่องของอุณหภูมินะครับแต่หลายๆพื้นที่ก็อาจจะบ่สามารถปลูกได้เช่น พื้นที่ที่มีดินเข้มจัดนะครับหรือน้ำเข้มจัดก็บ่สามารถปลูกอินทผลัมได้เพราะฉะนั้น
พ่ออันนี้เป็นพันธุ์หยังพ่อ
อันนี้เป็นพันธุ์บาฮีแดงครับเป็นพันธุ์บาฮีแดงรหัส136ของแลบคาราอีบนะครับกามีเข้ามาในประเทศไทยบ่กี่ปีนะครับวัง 3-4 ปีนะครับสวนผมได้มาปลูกปีนี้นะครับผมลงดินปี6 6 4 6 5นะครับ
ต้นนี้แม่นบ่ครับ
ต้นนี้นะครับแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่2นะครับเป็นปีที่2ที่เขาให้ผลผลิตนะ
พ่อจักปีเพิ่นให้ผลผลิตครั้งแรก
อินทผลัมนะครับคันทาเข้าปลูกแล้วให้การดูแลดีๆให้น้ำให้ปุ๋ยได้อย่างสม่ำเสมอกาอยู่ที่ประมาณ2ปีหรือ2ปีกว่าๆหรือปี6เดือนถึงปี8เดือนก็สามารถที่จะแข่งกันได้บางสายพันธุ์ นะครับแล้วก็อายุการเก็บเกี่ยวของเขานะครับก็บ่หลายหรอกครับ70 ถึง 100 ปี นะเพราะฉะนั้นก็เป็นพืชที่เขาสามารถปลูกเป็นทรัพย์สินหรือเป็นมูลให้กับลูกกับหลานได้สืบทอดได้เป็นประกอบอาชีพได้ ในการดำรงชีพได้เลย
พ่อโดยประสบการณ์แล้วมาฮอดมื้อนี้ถือว่าเฮาปลูกมาจักปีแล้วพ่อลองผิดลองถูกมานี่
ผมปลู กอินทผลัมวันที่26มีนา56ปีนี้ปี68ก็12ปีแล้ว นะครับ12ปี
12 ปี
ครับ แล้วก็เนื้อเยื่อ ที่นำมาปลูกนะครับประเทศไทยนำเข้ามาชุดแรกเมื่อปี2553แต่ตอนนั้นยังบ่ทันมี นั่งบ่ทันนิยมเนื่องจากว่ายังบ่เห็นผลผลิตเมื่อนำมาปลูกแล้วใส่2ปีนะครับปี5 5 5 5 5 6ก็เริ่มให้ผลผลิตจังค่อยมีการนำ ต้นเนื้อเยื่อจากแลบต่างๆเข้ามาขายจังเกิดการ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ นำมาปลูกกันของผมปลูกลงดินวันที่26 มีนา56กะปี58เดือนมิถุนาผมก็ได้ขาย นะครับ
แต่ว่ามีบางต้นที่เฮาต้องใส่รถกระเช้าแล้ว
ตอนนี้เนื่องด้วยว่า ประเทศไทยเฮาความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของสภาพอากาศสภาพดินมีแร่ธาตุอาหารดีเฮ็ดให้ต้นอินทผลัมเจริญเติบโตได้ไว นะครับ การความสูงของอินทผลัมเขาสิสูงขึ้นปีละ 45-50 เซนติเมตรต่อปีเพราะฉะนั้น10 ปีกับ5 เมตร เฮาจะต้องหลังจากมันสูงแล้ว เพื่อคำนึงถึงความปลอดภัยเฮาจะต้องหาเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกที่แบกบันไดกับเป็นสิ่งที่บ่สะดวกนะครับย่านตกลงมา เกิดอุบัติเหตุก็เลยต้องเฮ็ดรถกระเช้าขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงานนะครับแล้วก็เฮ็ดให้งานเฮาได้ประสิทธิภาพเฮ็ดงานได้เร็วขึ้นนะครับ
พ่อบัดนี้ขอเป็นความรู้เนี่ย ในระยะ10 กว่าปีมานี่ ปัญหาที่เกิดในการปลูกอินทผลัมพ่อเจอปัญหาอย่างแน่กับต้นเพื่อนเหนียว
ปัญหาที่เกิดอินทผลัมจริงๆแล้วอินทผลัมนะครับศัตรูนี่สิหน่อยนะครับมีแค่ด้วงมี2ชนิดก็คือด้วงแรดก็คือตัวดำๆเขาสิมากัดแค่ยอดก้าน กินแล้วก็หนีแต่มันมีด้วงอีกชนิดหนึ่งคือด้วงสาคูหรือด้วงมะพร้าวที่หลังจากด้วงแรดออกไปแล้ว นะครับกะด้วงสาคูสิมาไข่เราเฮ็ดเป็นตัวหนอนเขามาเจาะกินใส่ของต้นอินทผลัมเฮ็ดให้ต้นอินทผลัมตายซึ่งระยะที่เขากินอยู่นี่ ต้นอินทผลัมสิบ่ปรากฏอย่างเลยยังสมบูรณ์เต็มที่บางสวนนะครับจันเต็มจังสิมันเจาะกินภายในล่มไปทั้งต้นเลยก็มีก่อนที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเพราะฉะนั้นการป้องกันด้วงมีหลายวิธีป้องกันทั้งกลก็ใส่อาจจะใส่ไส้ใส่ลูกเหม็นนะครับใส่น้ำมันเครื่องเกาหรือคันทาใส่ด่างมาป้องมากันด้วงไว้นะครับหรือสีใส่ช่างสารเคมีที่มันเป็นสารที่บ่สามารถดูดซึมเข้าไปสู่ระบบของ หน่วยได้ซึ่งกะเฮากะ คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเฮากะแค่เอายาป้องกันด้วงป้องกันแมงไปหยอดน้ำกันใบเพื่อบ่ให้ด้วงเขามา ก็สามารถป้องกันได้นะครับ
มีลมจักเจียไปบ่หลายๆปีมานี่
อยู่นี่บ่ค่อยมีลมเพราะว่าผมสิดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเฮายางผ่านเฮาก็อาจสิใส่หูฟังแบบคุณหมอมาฟังมาเสียบมาจี้ลำต้นเพื่อให้ได้ยินเสียงว่ามีด้วงเข้าไปกินว่าคันทาต้นใดมีด้วงกะสิมีเสียงดังอุกอักอุกอัก
โอ
หรือ้ มันสิมีน้ำเหลืองๆ ออกซึมออกมาน้ำลำต้น นะครับอันนั้นแสดงว่ามีด้วงแล้วเฮาก็สามารถที่สิ แก้ไขได้ทันท่วงที
เฮ็ดจังไดบัดนี้เอาเหล็กแท่งบ่คือจังได
เอาเหล็กแท่งเราก็ใส่ยานะครับสารที่มันป้องกันด้วงป้องกันแมลงประเภท ปีกแข็งปากหนีบมาเขาก็ฉีดเขาในหูนั่นก็สามารถที่จะป้องกันได้
โอ
นะครับ
้
บอกได้ง่ายๆว่าสารตัวนั้นคือฟิโปนิน นะครับฟิโปนินสามารถที่จะช่วยป้องกันได้ในระดับที่น่าพอใจเลย
บาดนี้มาถึงเรื่องของตลาดพ่อเขาคือว่าราคามันลงคักแท้มันเป็นจังไดมันมีปัญหาบ่อันเรื่องนี้ครับ
ปัญ หาของผู้ปลูกอินทผลัมนะครับทุกปีที่ผ่านมานอกจากปัญหาเรื่องของการผลิตซึ่งที่หน่อยแต่ บางปีนะครับอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของผลผลิตบ่ออกเต็มที่เนื่องด้วยว่าสภาพอากาศ มันบ่เอื้ออำนวยคือความเย็นบ่เพียงพอเหตุให้การแท่งจันหน่อยแต่ปัญหาหลักๆที่มันเกิดขึ้นหลายณปัจจุบันระยะเวลา4-5 ปีขึ้นมานี่ก็คือปัญหาเรื่องของการผลผลิตปัญหาเรื่องของกระดาษเนื่องด้วยว่า ดีมานกับ supply หรือการผลิตปริมาณการผลิตกับความต้องการของการตลาดมันบ่สมดุลกัน นะครับปริมาณผลผลิตหลายแต่ความต้องการของการตลาดคือผู้บริโภคมันหน่อยปีนี้เป็นปีที่ ปริมาณผลผลิตอินทผลัมออกหลายที่สุดเพราะอากาศเอื้ออำนวยคนก็ปลูกหลายช่วงที่คนปลูกเมื่อ3 ปีขึ้นหลังยังบ่ทันให้ผลผลิตแต่ช่วงนี้มันให้ผลผลิตเต็มที่ผลผลิตออกมาหลายกว่า 50%
โอ้ช่วงหนึ่งพอมันมีกระแสคนก็ปลูกตามกันบักหลาย
ก็ปลูกหลาย คนไทยเฮาเป็นจังซี่ ปลูกตามกระแสนะครับแพงปานใดก็บ่ว่าต้นก็หันมาปลูกนะครับก็เฮ็ดให้ปริมาณประชากรของอินทผลัมในท้องตลาดมันหลายขึ้น แต่มันมีทางตันก็คือตลาดมันบ่ไป ตลาดระบายปลายทางมันบ่ได้มันก็เลยเฮ็ดให้แล้วกับอีกอย่างหนึ่งประเทศไทยความสมบูรณ์ของ ไม้ผลมันหลาย ซึ่งเป็นไม้ผลที่ออกช่วงเดียวกันบักม่วง บักมี่ทุเรียนลำไยเงาะ
สีดา
บักฝรั่งบักล่องกองบัก ทุกชนิดออกประดังประเดออกมาพร้อมกันเพราะสภาพอากาศมันเอื้ออำนวยก็เลยเฮ็ดให้ปริมาณของ สินค้ามันมาชนกัน แต่กำลังซื้อ มันบ่เพียงพอ ในเรื่องของการตลาดผมสิใส่เวลาชะลอการขาย ผมสิมีตู้แช่ สำหรับเพื่อสิสต็อกอินทผลัมไว้แล้วก็ หลังเอาออกมาขายหลังฤดูกาลคือหลังเดือนสิงหาเป็นต้นไปจังสิออกมาขาย นะครับ
คล้ายๆกับว่าเฮาฟิตได้ไว้
เฮาถนอมอาหารไว้เฮายืดเวลา
แต่โดยปกตินะครับพี่น้องครับโตของเพิ่นนี่ก็บ่แม่นแนวสิไปเน่าง่ายเด้
บ่ครับแต่จริงๆแล้วอินทผลัมถ้าสุกแล้วนะครับเขาสิอยู่ในสภาพอากาศปกติอยู่ได้บ่เกิน2 อาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้น มันมีช่องทางหนึ่งคือการแปรรูป2การยืดอายุก็คือเก็บไว้ในห้องฟิตนะครับในอุณหภูมิที่เหมาะสมการเก็บที่ถูกต้องใช้ ใส่ถุง การใส่หีบห่อนะครับแล้วกับปริมาณให้เหมาะสมระหว่างปริมาณกับอุณหภูมิเหมาะสมเขาก็จะยืดอายุได้ประมาณ3 เดือนได้อยู่ นะครับหลังจากเขาเก็บเขาตู้แล้วนะครับแล้วก็ คุณภาพของการเก็บก็คืออายุ การสุกของเขานี่ต้องอยู่ที่ประมาณ 85-90% นะครับเราเฮาจังเขาสุกแต่คันเอา
นับจากมือผสมจันทร์เนี่ยพ่อมันเท่าไหร่นับมาเท่าไหร่
ครับ แมน อินทผลัมโดยปกติเกือบทุกสายพันธุ์เขาสิมีระยะเวลาการเก็บเกี่ยวหลังจากผสมเกสร150 วัน ก็คือผสมเกสรมือใดนับไว้เลยครับแล้วก็นับไปอีก150 มือถ้าบ่เจอสภาพอากาศปิดจังปีนี้ นะครับ ถ้าสมมุติว่าครบ150 มื้อแล้วเขาบ่ทันสุกจัด นะครับเนื่องด้วยหนึ่งสภาพว่าอากาศปิด ใบว่าสามารถสังเคราะห์แสงได้บ่คายน้ำ นะครับอันที่สองบ่มีแสงแดด นะครับกะสิเฮ็ดให้ธาตุอาหารต่างๆที่มาบำรุงต้นบำรุงผลเนี่ยนะครับ ให้สุกมันก็บ่สุกมันจะยืดเวลายาเวลาออกไปแล้วอีกอย่างหนึ่งอินทผลัมเป็นพืชที่แปลกชนิดหนึ่งก็คือเมื่อ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวสมมติว่ามื้อนี้เฮามาเบิ่งแล้วนะครับช่วงนี้เฮามาเบิ่งแล้วว่ามื้ออื่นสามารถตัดได้แต่มื้อแลงหรือบ่ายไปนี่ถึงมื้อแลงฝนตก มื้ออื่นนี่บ่สามารถเก็บเกี่ยวได้ เพราะหยังติเพราะ ปุ๋ยในตู้เย็นที่มาจาก น้ำฝนมันสิเข้ามาน้ำใบเข้ามาน้ำหากเข้ามาน้ำผลมาเฮ็ดให้คุณภาพของผลผลิตเฮานี่ของหน่วยที่สิสุกอยู่นี่นะครับกลับขึ้นสู่ ผิวก็เขียวขึ้น นะครับ เนื้อก็บ่กรอบบ่หวาน ก็เลยต้องยืดระยะเวลาออกไปอีก
บ่ง่ายๆว่าคันได้น้ำฝนม่อนนั่นแล้วเพิ่นสิขึ้นนุ่มขึ้นมาอีกประมาณนี้
นี่ ขึ้นนุ่มขึ้นมาอีกนะครับนุ่มขึ้นมาอีก
ห่วยบัดคนคือบ่เป็นจังซั่น
ขันมันคนเฮาเป็นจังซั่นคือสิดีกันยังว่านะครับนี่คือข้อจำกัดของอินทผลัมว่าเฮารับปากมีออเดอร์แล้วการถ้าฝนตกนะครับนั่นออเดอร์ต้องเคลื่อนต้องนี่ไป
บาดนี้มีคนถามว่าปลูกแล้วสิขายใส่ขายจังใดบ่แนะนำแน่บัดนี้
นะครับในเรื่องของการตลาดนะครับมีวิธีการกลยุทธ์ของเรื่องของตลาดอันแรกๆก็คือหนึ่งเรื่องของการขายหน้าสวนนะครับอันที่สองขายออนไลน์ส่ง นำลูกค้าต่างๆนะครับอันที่สามแม่ค้าสิมาไลฟ์สดในสวนแล้วก็เอาไปขายอันที่สี่ก็คือขายส่งนะครับการขายส่งอย่างนี้ตลาดกว้างนะครับ
พ่อบัดนี้แนะนำเนี่ยเรื่องปุ๋ยพ่อเรื่องปุ๋ย
บัดนี้เรื่องปุ๋ยนะครับสำหรับสวนผมนะครับก่อนที่ให้ปุ๋ยผมสิตรวจค่าความเป็นกลางของดินค่าpHของดินก่อนนะครับว่า อยู่ระดับใดแล้วห้อยสิใส่ปุ๋ยใดแต่จริงๆแล้วอินทผลัม นะครับ เรโชปุ๋ยที่ใส่อยู่ก็คือ NPK เรโชอยู่ประมาณ3 1 3 ถึง 5นะครับก็คือหมายความว่าใส่ไนโตรเจน3ส่วนใส่ฟอสฟอรัส1ส่วนแล้วใส่โพแทสเซียม3 ถึง 5ส่วน นะครับใส่สูตรใส่ ratio นี้ นะครับได้เลยตลอดทุกสายพันธุ์ทุกระยะ การผลิตแต่สวนผมสิบ่ใส่แบบนั้นผมสิใส่แต่ละระยะระยะบำรุงต้นผมใส่อีกสูตรหนึ่งก็คือ2577นะครับเพื่อบำรุงต้นบำรุงตาดอก นะครับเพื่อให้เขาสั่งตาดอกให้สมบูรณ์ หลังจากเขาแท่งจันแล้วช่วงเดือน มกรากุมภาเขาผสมเกสรแล้ว นะครับ หลังจากนั้นอีกเดือนหนึ่ง นะครับเขาแต่งลูกเขาห่อเขาสิขยายผลอ่อน นะครับ ภายใน90มื้อ นะครับผมสิใส่อีกสูตรหนึ่งสูตรขยายผลผมจะใส่13 10 21หรือ13 3 21นะครับสูตรนี้นะครับส่วนหลัง ก่อนที่เก็บเกี่ยวอีก60มื้อ นะครับเพราะเขาขยายผล90มื้อแล้วเนาะอีก60มื้อเขาสิเก็บเกี่ยวนี่ผมสิใส่ปุ๋ยสูตรปุ๋ยเร่งคุณภาพก็คือปุ๋ยสูตร14 7 35นะครับ เป็นปุ๋ยหวานแต่บ่เป็นปุ๋ยหวานเชิงเดียวเป็นหยังจังบ่ใส่ปุ๋ยหวานเชิงเดียวปุ๋ยหวานเชิงเดียวคือหยังครับคือปุ๋ยสูตร0060ก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์กับ0050เป็นโพแทสเซียมซัลเฟต นะครับผมเปรียบว่าใส่2ตัวเพราะเฮาบ่รู้ว่าปริมาณปุ๋ย2ตัวนี่ที่มันอยู่ในดินเนี่ย มันมีหน่อยมีหลายส่ำใด กะเลยคันทาเฮาใส่ลงไปเกิดใส่หลายอย่าง0060ใส่หลายโพแทสเซียมคลอไรด์ใส่หลาย โดยสวนนี่ผมเคยใส่แล้วสิเฮ็ดให้ผิวแข็ง เฮ็ดให้เนื้อเละ ในระยะที่เขาสุก นะครับผมก็เลยใส่14 7 35เพื่ออย่างเพื่อให้เขาทวงกันเทิงบำรุงต้นบำรุงผลบำรุงคุณภาพความหวานได้พอ นี่ครับคือปุ๋ยสูตรสำหรับ ค่า ความเป็นกลางของดินของผมอยู่ที่6 ถึง 6.5
บัดนี้ในปัจจุบัน อยู่ในสวนเฮาตอนนี้พร้อมที่จะให้ลูกค้าเขามาชิมเขามาซื้อ มีอันใดแน่บัดนี้
มีอะไรแน่ตีครับสำหรับสายพันธุ์ที่ผมปลูกอยู่นี่เดี๋ยวนี้ทุกสายพันธุ์แต่ว่าสายพันธุ์แรกที่มันนี่มันหมดไปแล้วก็คือสายพันธุ์ G2 สายพันธุ์ลูกใหญ่เขาราชาแห่งสีแดงอันนั้น ยังมีพอได้ชิมแต่ว่าการจำหน่ายคือมันหมดเลยไปแล้วเพราะว่าอันนั้นอายุของเขาแค่130มื้อบ่แม่น150มื้อคือสายพันธุ์พวกนี้นะครับ ตอนนี้จะมีเหลืออยู่บาฮีเหลืองนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้จำหน่ายเพราะหยังเพราะอายุของเขาจะต้องประมาณกลางเดือนสิงหาจังสิเก็บเกี่ยวได้แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกคักก็เลยความคุณภาพของเขาบ่ทันได้ก็มีบาฮีแดงบาฮีเหลือง อเมดาฮานเบรมกับเกือบเมื่อแล้วครับเหลืออยู่ 2-3 จันนะครับก็มีสุกาลีนี่ฮัชวี นะครับที่มีตอนนี้ นะครับ
พ่อได้ยินข่าวว่ามีปุ๋ยน้ำ
นะครับ ต้องเรียนพ่อแม่พี่น้องครับปกติเขาก็ใส่ NPK โดยทั่วไปแล้วก็ธาตุอาหารรองอาหารสามอาหารเสริมอย่างอื่นบ่ว่าพวกแคลเซียมโบรอนพวกแมกนีเซียมพวกสังกะสีพวกทองแดงนะครับโบลีเดนัมหรืออย่างต่างๆที่เฮาจะสรรหามาใส่แต่ ปีนี้ผมได้มีโอกาสไปพ้ออีกตัวหนึ่งนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นปุ๋ยจากแร่ธรรมชาติแร่ภูเขาไฟเขาเอ่นว่าเลดลาวานะครับทางท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ปลูกอินทผลัมหรือปลูกพืชชนิดอื่นต้องการเอาปุ๋ยตัวนี้ไปเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องของผลผลิตของเฮานะครับก็ติดต่อผมมาได้ราคา เป็นมาตรฐานทั่วโลกทั่วประเทศอยู่ที่450 บาทต่อกระสอบนะครับ
ต้นพันธุ์เขาก็มีจำหน่ายคือกัน
ต้นพันธุ์ก็มีจำหน่ายตอนนี้ต้นพันธุ์เฮามีอยู่ 3-4 สายพันธุ์นะครับเป็นแลบหลักๆนะครับ เป็นต้นพันธุ์ที่ พร้อมปลูกก็มีนะครับก็คือต้นใหญ่แล้วเลี้ยงไปเป็นปีแล้วนะครับอยู่ในกระถางแชมเปญสามารถที่จะเอาไปแล้วปลูกได้ราคาก็พร้อมส่งนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ผมนาล่างามสะอาดนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0816019835 ครับผม
พ่อครับขันพี่น้องเขาอยากมาเยี่ยมมายามบอกพิกัดสวนเขาอีกเช่นหนึ่งพ่อ
ครับ สำหรับท่านพ่อแม่พี่น้องที่อยากมาชมมาชิมนะครับมาถ่ายรูปมาชิมให้อิ่มซะก่อนนะครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับให้มาอยากให้มาเยี่ยมมาให้กำลังใจมาเบิ่งวิธีการผมจะให้คำแนะนำได้ทุกอย่างนะครับบ่มีปิดบังนะครับเพื่ออยากให้พี่น้องเขาได้อยากได้ปลูกนี่นะครับอยากผู้ใดอยากปลูกผู้ใดอยากกินผู้ใดอยากชิมก็เข้ามานะครับอยู่ที่บ้านไซมูลตำบลไซมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
สวนแก่นนครอินทผลัม
นะสวนแก่นนครอินทผลัมเป็นอย่างจังซื้อสวนนี้เพราะว่าถือว่าเป็นสวนแรกของจังหวัดขอนแก่นก็เลยขออนุญาตให้ตั้งชื่อว่าแก่นนครอินทผลัมครับผม
ครับผมพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่อยากเข้ามานะครับกับพ่อเราก็ฝากเบอร์โทรไว้นะฮะหรือว่าที่ปักหมุดมาเลยก็ได้
ครับ
นะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมหวังว่าพี่น้องคงจะได้ความรู้จากคุณพ่อนาราพอสมควร นะครับคลิปหน้าพ้อกันไว้คุณพ่อครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ